สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์อ่านะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะอ่าในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ อ่าเรามาดูค่ะ ในข้อที่หนึ่งคำสั่งสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขาให้ประโยคสัญลักษณ์มานะคะ ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหานะคะอ่าเขียนเท่าแต่โจทย์ปัญหานะคะ วิธีทำไม่ต้องนะคะอ่าโจทย์ปัญหา มันจะเป็นอะไรคะ การบวกแล้วก็การลบนะคะอ่าเดี๋ยวครูเบนจะสร้าง การบวกก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะสร้างการบวกให้นักเรียนดูนะคะ ส่วนการลบนะคะ นักเรียนทำเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกพร้อมกันนะคะอ่ะเริ่มนะคะแม่ แม่ซื้อ ส้ม แม่ซื้อส้มมา สิบกิโล อ่าแม่ซื้อส้มมาสิบกิโลกรัม พ่อ ซื้อ เพิ่ม มาอีก อ่ะพ่อซื้อเพิ่มมาอีกเจ็ดกิโลกรัม อ่ะดูนะคะ เมื่อกี้นะคะครูเบนแต่งสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะ ก็คือแม่ซื้อส้มมาสิบกิโลกรัม พ่อซื้อเพิ่มมาอีกเจ็ดกิโลกรัมอ่าถามว่ายังไงคะ จึงจะได้โจทย์ปัญหาการบวกรวมใช่ไหมคะ รวม มีส้ม ทั้งหมด กี่ กิโลกรัม อ่าเวลาเขียนนะคะ เขียนให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อ่านี่คือตัวอย่างนะคะ การ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ส่วนการลบนะคะครูเบนให้นักเรียนแต่งเองนะคะ จากที่ผ่านมานะคะ เราผ่านโจทย์ปัญหามาเยอะมากนะคะ อ่ามีนักเรียนบางคนนะคะอ่าบ่นว่าเขียนเยอะนะคะ อ่านะคะ เพราะว่าเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ อ่าในแบบฝึกหัดนะคะ ก็เลยนักเรียนนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกวิเคราะห์โจทย์เยอะๆนะคะอ่านักเรียนจะได้เก่งๆ อ่าส่วนข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะสำหรับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่านะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เป็นแบบฝึกท้าทายนะคะ ก่อนจบบทนี้นะคะ เขาจะมีแบบฝึกท้าทายมาให้นักเรียนทำนะคะ อ่า อ่านข้อมูลอ่ะขอให้นักเรียนอ่านข้อมูลนะคะอ่ะเดี๋ยวครูเบนจะอ่านให้ฟังนะคะ แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้ดังนี้ วันแรกเก็บได้หกฟองอ่าวันแรกนะคะ แก้วตาเก็บได้หกฟอง วันที่สองเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟองอ่า วันที่สองไม่ได้เก็บได้สี่นะคะ แต่เขาบอกว่ายังไงคะ เก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟอง อ่าเขาไม่ได้บอกเรามาตรงๆ เห็นไหมคะอ่าเราต้องหาเองนะคะว่าวันที่สองเก็บได้กี่ฟอง ตอบสี่ฟองไหมคะ ไม่ใช่นะคะ วันที่สองไม่ได้เก็บได้สี่ฟอง แต่เก็บได้มากกว่าวันแรก วันแรกหกใช่ไหมคะ แต่วันที่สองเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟอง อ่านะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้างล่างนะคะอ่าครูเบนบอกใบให้แล้วนะคะอ่าต่อไปค่ะ วันที่สาม วันที่สามเก็บได้น้อยกว่าวันแรกอ่าวันที่สามค่ะ เก็บได้น้อยกว่าวันแรก วันแรกได้หกแต่วันที่สามเก็บได้น้อยกว่า วันแรกกี่ฟองคะ สองฟอง อ่า ทำยังไงนะคะ มันจึงจะน้อยกว่าวันแรก อ่าเราเรียนมาแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างค่ะ ข้างล่างเขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ อ่าข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งวันที่สองเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟองอ่าเขาถามวันที่สองค่ะ ตอบสี่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราทำยังไงอะคะ ถึงจะได้รู้ว่า วันที่สองเก็บไข่ได้กี่ฟอง อ่าเรามาดูนะคะเขาใบ้มาให้เรานะคะว่า เก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟองอ่าวันแรกเก็บได้เท่าไหร่คะอ่าวันแรกเราเก็บได้หกใช่ไหมคะ อ่าแต่เก็บได้มากกว่าวันแรกมากกว่าวันแรกเอาไปบวกหรือไปลบคะให้มันมากกว่าวันแรก ก็เอาไปทำยังไงคะไปบวกบวกด้วยเท่าไหร่คะอ่าบวกด้วยสี่ฟองนะคะเมื่อนักเรียนเอามาบวกกันนะคะนักเรียนจะได้รู้ว่า วันที่สองนะคะเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟองอ่านี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่าต่อไปค่ะข้อที่สองค่ะข้อที่สองก็ถามว่าวันที่สามเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟองอ่าวันที่สามเขาใบ้อะไรมาคะ เขาใบ้มาว่าเก็บได้น้อยกว่าวันแรกสองฟองอ่าวันแรกเก็บได้เท่าไหร่คะอ่าวันแรกเก็บได้หกค่ะแต่วันที่สาม เก็บได้น้อยกว่าวันแรกน้อยกว่าทำยังไงคะมันจึงจะน้อยกว่าวันแรกเอาไปบวกหรือเปล่าไม่นะคะถ้าเอาไปบวกมันมากกว่าเราต้องไปทำยังไงคะอ่าเอาไปลบลบด้วยอะไรคะลบด้วยสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่านี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ครูเบนนะคะจะให้นักเรียนไปหาคำตอบเองนะคะเวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามโจทย์ถามว่าสามวันเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟองอ่าสามวันนะคะนักเรียนก็เอาวันที่หนึ่งตั้ง บวกด้วยวันที่สองแล้วก็บวกด้วยวันที่สามนะคะจากที่นักเรียนหาได้ในข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองนะคะเอามาบวกกันทั้งสามวันนะคะอ่าวันแรกของเราก็คือหกใช่ไหมคะอ่าวันที่สองยังไม่รู้นะคะนักเรียนหาก่อนนะคะอ่าได้เท่าไหร่ใส่ไปนะคะแล้วก็บวกอีก วันที่สามอีกหนึ่งวัน นะคะแล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่าที่ครูเบนเว้นว่างนี้นะคะให้นักเรียนใส่ตัวเลขนะคะที่นักเรียนหาได้ในข้อที่หนึ่งอ่ามาใส่นะคะว่าวันที่สองได้กี่ฟองค่ะแล้วก็ที่ครูเบนเว้นอีกช่องหนึ่งก็คือวันที่สามได้กี่ฟองเอามาใส่นะคะเอามาบวกกันค่ะทั้งสามวันได้เท่าไหร่ตอบเป็นเลขไทยนะคะ อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ อ่าในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะเป็นบทที่หกนะคะเรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะเราต้องรีบนิดนึงนะคะเราใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ หกจุดหนึ่ง ค่ะ หกจุดหนึ่ง นะคะเขาให้ ทำอะไรคะ เป็นการอ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่ายอ่านะคะ ง่ายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งคุณแม่ซื้อผลไม้ชนิดต่างๆดังนี้ อ่าคุณแม่ซื้อผลไม้กี่อย่างคะจากที่นักเรียนเห็น มีอะไรคะ มีกล้วยใช่ไหมคะ มีส้ม มีแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะสี่อย่างด้วยกันใช่ไหมคะ อ่ะเรามาดูคำสั่งค่ะ คำสั่งเขาให้ระบายสีผลไม้ในแผนภูมิรูปภาพ ให้เท่ากับจำนวนที่คุณแม่ซื้อมา จำนวนผลไม้ชนิดต่างๆอ่าดูนะคะอ่าแผนภูมินี้นะคะ นี่คือชื่อของแผนภูมิ อ่าแผนภูมินี้นะคะ ชื่อว่าจำนวนผลไม้ชนิดต่างๆอ่ามีอะไรบ้างคะ ในแผนภูมินี้มีแอปเปิลมีส้ม มีกล้วย แล้วก็มีมะม่วงใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะหาสีมานะคะ หาสีมาสีสีด้วยกันนะคะ อ่าแอปเปิลสีอะไรคะที่คุณแม่ซื้อมาสีแดงนะคะ ให้นักเรียนหาสีแดงนะคะ อ่าแล้วก็ส้มสีอะไรคะสีส้ม กล้วยสีอะไรคะสีเหลืองอ่ากล้วยแทนสีเหลืองแล้วก็มะม่วงสีอะไรคะสีเขียวนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หาสีมาสีสีนะคะอ่าแต่ครูเบนนะคะไม่มีนะคะ อ่า แต่นักเรียนทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาดูของเราต่อค่ะ เมื่อกี้คำสั่งเขาบอกว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าให้ระบายสีผลไม้ในแผนภูมิรูปภาพ ให้เท่ากับจำนวนที่คุณแม่ซื้อมา อ่าเรามาดูค่ะ แถวแรกคืออะไรคะแอปเปิลใช่ไหมคะแอปเปิลคุณแม่ซื้อแอปเปิลมากี่ลูกคะอ่าให้นักเรียนนับค่ะ อ่านับเลยค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะแอปเปิลกี่ลูกเอ่ยหนึ่งสองสามสี่อ่าแอปเปิล สี่ลูกใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบสีแดงขึ้นมาเลยค่ะอ่าหยิบสีแดงนะคะระบายแอปเปิลกี่ลูกอะคะ สี่ลูก เพราะว่าคุณแม่ซื้อมาแค่สี่ลูกนะคะ ไม่ระบายหมดนะคะ อ่าฟังครูด้วยนะคะอ่าไม่ระบายหมดนะคะ ระบายแค่ สี่ลูกเท่านั้นนะคะสี่ผลเท่านั้นใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปส้มก็เหมือนกันค่ะ ดูนะคะว่าแม่ซื้อส้มมากี่ลูกนะคะ ให้นักเรียนหยิบสีส้มมานะคะ แล้วก็ระบายส้มแล้วก็ไปนับดูนะคะว่าคุณแม่ซื้อส้มมากี่ผล นักเรียนก็ระบายไปนะคะ อ่ากล้วย กี่ลูกก็ระบายไปนะคะมะม่วงกี่ผลก็ระบายไป อ่าต่อไปเรามาตอบคำถามข้างล่างค่ะ อ่าคำถามข้างล่างนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง คุณแม่ซื้อจุดจุดจุดมากที่สุดอ่าเมื่อนักเรียนระบายเสร็จนะคะนักเรียนก็มาดูนะคะว่าคุณแม่คนนี้ค่ะ ซื้อ แอปเปิ้ลส้มกล้วยหรือมะม่วงมากที่สุดอ่าให้นักเรียนดูนะคะ อ่าเมื่อนักเรียนระบายเสร็จนักเรียนจะรู้ทันทีนะคะว่าแม่ซื้อ ผลไม้อะไรมากที่สุดก็ให้เขียนชื่อของผลไม้ลงไปนะคะ อ่ะต่อไปค่ะต่อไป หนึ่งจุดสอง แม่ซื้อคุณแม่ซื้อผลไม้อะไรน้อยที่สุด อ่านะคะเมื่อนักเรียนระบายเสร็จนะคะ ในแผนภูมินี้นะคะนักเรียนจะรู้นะคะว่า ผลไม้อะไรนะคะน้อยที่สุดที่คุณแม่ซื้อนักเรียนก็เอาชื่อนะคะเอาชื่อของผลไม้มา เขียนนะคะ อ่า งานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะมีสามหน้าด้วยกันค่ะก็คือ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ อ่าในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดค่ะ แล้วก็ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะสามหน้าด้วยกันนะคะ อ่าขึ้นบทใหม่ไว้หนึ่งหน้านะคะแล้วเรามาต่อ ในวันถัดไปนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะอ่าสำหรับนักเรียนนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะเดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ